ทุกคนช่วยมาดูน้ำพริกปลาสลิดด้วยนะครับ แต่เขาบอกอร่อยมาก ตอนนี้ confirm โดยแก้มบุ๋มและพี่จุ๋ม รวมถึง
บ้าจริง
ไอคิว
ใช่พ่อ
เฮ้ยอันนี้อะไร
ทุเรียนพ่อเอามาฝาก
โคก
กินกับโค้กได้หรอ
มีโค้กได้ห้ามกินกับเบียร์กับแอลกอฮอล์
หรอ
เดี๋ยวผมจะไปตีกันเลยนะคนนี้
พ่อมาฝากไม่กินมันก็จะแบบเสียความรู้สึกอะ
เขาบอกว่าไปฝากบุ๋มอร่อยมากอร่อยมาก
มันจะเสียความรู้สึกมากๆเลยอะ บ้าจริง
แต่มันเป็นพูนิดเดียวเองนะ
ต่อไปหลักยิ้มไม่เห็นแล้วนะรู้ยัง
หรือว่ากินแบบชิมชิมดิ
เดี๋ยว
เอาใหม่
กินแบบชิมชิมพอดม ทุเรียนเป็นของผม
พ่อเอามาฝากพี่พีพ่อพี่พีเอามาฝากนะเนี่ย
ฮะ
กางเกงเท่มาก กางเกงนวดค่ะ
ตอนแรกเขาบอกจะใส่ไปทะเล
ก็เดี๋ยวค่อยใส่ไปทะเลไง
ไปแล้วเก็บให้เขา
เก็บแล้วก็เดี๋ยว
เออ ต้องใส่มันสวยนะ
ถึงได้เวลาของหวานแล้ว
เก็บเนื้อไว้ก่อน ไม่น่าจะมีใครกินแล้วใช่ไหมคะคุณพีท
ใช่ครับ
พ่อก็มีทุเรียนตลอดรู้นะว่าไม่ได้นะ ทำไมอย่างนั้นน่ะ
พ่อก็ชอบเหมือนกันสาวก
ฮะ
ทุเรียน
ควรกินค่ะเดี๋ยวเสียใจผู้ใหญ่ จริง
อันนู้นนะอันนู้นหนูชอบเนื้อแบบนู้นป่ะ
อันนี้แค่อ่ะ
อันนี้ เนื้อเล็กเลย
มันไม่ใช่เนื้อกินอ่ะ มันอร่อยจริงไหมอ่ะ
ลองชิมลองกัดดู ไม่มั่นใจ เขาบอกอร่อยอ่ะ เขาบอกไปแบ่งบุ๋มด้วย
พีทเลือกครูไม่ดีมาให้ผม
พี่ไม่เป็นคนเลือกพ่อเป็นคนเลือก
อ๋อเหรอ
เออ
ดีมากเลยเนี่ยโคตรดีเลยกำลังกิน สุดยอดเลยอ่ะพี่จุ๋ม เนื้อถูกต้องกำลังกินสุดๆพ่อรู้ใจถูกใจมากๆนี่
ไอ้ชิ้นนี้กำลังกิน ชิ้นนี้กำลังกิน อุ้ยมันระเบิดใส่หน้าเขา
คือ พี่จุ๋ม ถ้าไม่กินเนื้อแบบนี้คือหากินไม่ได้แล้วนี่มันเป็นจังหวะที่ถูกต้องของทุเรียน
ถูกต้องเลย
ถูกต้อง
ถูกต้อง
มันหมู
คือ ทุกอย่างคือเป๊ะ อันนี้เนี่ยผู้เชี่ยวชาญด้านทุเรียนเขาพูดเลยว่าอันนี้คือช่วงเวลาที่ทุเรียนอร่อยที่สุด
ไหนลองชิมดู
เริ่มหายากแล้วทุเรียน หน้านี้
เป็นไง
อร่อย
อะไร
ทำหน้าเศร้าทำไม ทำหน้าเศร้าทำไม
อร่อยแน่เลย
อยู่ต่อหน้ากล้องต้องอร่อย
อร่อยมากอันนี้มันถูกต้องมันช่วงเวลามันอร่อย
ยิ้มเลย ยิ้ม
มันเป็นช่วงเวลาที่ถูกต้องของทุเรียน ที่สุด นี้เลย
อร่อยเชื่อพี่ มากลุ่มกินอร่อย
เธอกินอันช้ำไปเลย กล้องไม่มีอันช้ำอันเนี้ยช้ำมากแล้วแกกินเลยไม่งั้นพรุ่งนี้เละเป็นโจ๊กเลย เอาไปจุก
<laughs>
แล้วพูดด้วยมาหลังกล้องมา
อะไรนะ
แล้วพูดด้วยว่าเป็นช่วงที่กินแบบดีที่สุดอันนี้ไปยืนหลังกล้อง
นี่ตรงนี้ก็ได้
ยืนตรงนี้ดิมันไม่เห็นเร็ว
พูดว่าอะไรนะ
อ่ะ ตรงนี้แกดูนะ อ่ะอันนี้เอาไปอ่ะกิน
อันดับแรกต้องดมก่อน
อ่ะ
อุ้ย
อ่ะ เป็นพูดมา เนี่ยสั่นโต๊ะพูดดิ ก้มหน่อยนิดนึง
มันคือถูกต้อง อร่อยเห็นไหม บอกแล้วว่าทุเรียนอร่อยเห็นไหม อร่อย ถ้าไม่อร่อยคุณหยีแล้ว เขาไม่มีทางฝืนกินเข้าไปแน่นอน อืม อืม
จริงๆบุ๋มอย่าเหลือเลยนะน่าอร่อยนะ
อุ้ย
ไม่ไหววันนี้กินเม็ดเดียวพอ
เนื้อมันนุ่มมาก
ของเธอเละแล้วค่ะไม่ได้นุ่ม
ชอบกินแบบนิ่มๆ
มันเปียกแล้วค่ะ ที่มันเปียกแล้วค่ะส่วนอันเนี้ยอันหนูอะแข็งสุดในกล่อง
อืม เหมือนจะแฉะแต่ว่ามันนิ่มกำลังดี
แก้เกม
อุ้ยแต่อร่อยจริงอันนี้อร่อย
แก้เกม เวลาฉันซื้อเนื้องี้มาไม่เห็นเคยชมว่าอร่อยเลย
อืม อร่อย
พ่อกินถึงบุ๋ม
แค่พ่อใหญ่คิดถึงเราเราก็โอเคแล้ว
หน้านี้แล้ว
ถ้าหนูไม่ได้กินทุเรียนมันจะเหมือนขาดอะไรไปนะ
คือยังไม่ขาดช่วงนี้กินเยอะแล้ว
หน้านี้แล้วหาทุเรียนกินยากทุกคน
พ่อพี่น้องค่ะมากพ่อดูอยู่ ถูกต้อง
อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก คือเลือกได้ถูกต้องที่สุดแล้วอันเนี้ยมันเป็นช่วงที่ถูกต้องมันเป็นช่วงของที่ต้องกินทุเรียนต้องกินช่วงนี้คือถูกต้อง
จะอร่อยนะคุณ
เป๊ะ
นี่ค่ะที่ช่วง
เยี่ยม
ไปบุ๋มกินหมดเลยเก่งจัง
มากที่สุดแล้ว อ่ะจุ่มอีกเม็ดนึง
เก็บไว้ พรุ่งนี้
มีกล้องยังคุยกับกล้องก่อน
เก็บไว้พรุ่งนี้
ทุเรียนอร่อยจริงๆ เพื่ออยู่บ้านครับ
เอาไว้กินพรุ่งนี้
กินเยอะมาก กินแบบ ผักมาเยอะมากทั้งจานนั้นนะผมว่าผมกินผักอยู่คนเดียวอะ
ยี่จุกเขายังเดินไปแล้วบอกว่าอร่อยอร่อยอยู่นะ ซึ่งภูเขาเละพี่พีทเข้าใจปะ ภูเขาเละ มันไม่เละค่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะทุเรียนเละเขาเรียกอะไรนะ
ปลาร้าปะ
มันเป็นปลาร้านึกออกปะ มันกำลัง
ก็หนูแต่หนูชอบกินปลาร้าไหมครับ
ถ้าทิ้งไว้อีกสักประมาณครึ่งคืนก็คือปลาร้าจริงๆแล้วอ่ะงอม จุกอยู่ไปอ้อยปวดคอ ให้พี่ซอยกลับมาใหม่ให้ พี่ต้อยนวดหนูไป5 ชั่วโมงนวดพี่จุ๋มไปเท่าไหร่นะ นวดพี่จุ๋มไปกี่ชั่วโมงนะ ชั่วโมงครึ่งพี่พีทอะ
ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งพี่ช่อยนวดไปทั้งหมดกี่ชั่วโมงเนี่ย
10 ชั่วโมง ไม่8 ชั่วโมงกลุ่ม5ใช่ไหม
นวด5 ชั่วโมงเก่งมากเลยนะ
พี่จะหยุดนวดตั้งแต่ครึ่งชั่วโมง
<laughs>
คุณหมูบอกว่า คุณหมูว่านวดไปเลย
แช่ช่องฟรีอร่อยดีอ้อหรอ
มันจะเป็นเหมือนไอติม
ผมแล้วมีไอติมอีกนะ
พี่พีอย่ามาทำมาเป็นพูดตัวเองกินปลาขนาดนี้เงียบไปเลย
ไม่โอเคหออ้วนๆเป็นตั้งเยอะ